เซียครับโดยเมื่อวานนี้ครับนักกีฬาคนพิการของไทยก็เก็บไปได้ 23 เหรียญทอง
สวัสดีครับผมเด็กชายมะยมครับ
ยอดรวมตอนนี้ก็เก็บไปได้แล้ว
นะมะยมอ้วนพี
51 เหรียญทองด้วยกันครับ
ไม่แพ้น้อง Hang-Ley เลย
ธงชัยใจดีครับก็ผ่านการตัดตัวในศึกกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์ที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
มะยมเต้นเป็นด้วยนะครับ
ขณะที่พรหมสวัสดิ์ครับก็ยังเป็นผู้นำร่วมในศึกกอล์ฟเอเชียนทัวร์ที่หัวหินครับ
เดี๋ยวมะยมเต้นให้ดู ใช่ไหม
ดูยูโรเปียนทัวร์กันก่อนครับอาบูดาบี
มะย ม จู
HSBC Championship ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครับ
บ จู บ
จบวันที่ 2 ครับตำแหน่งผู้นำไปด้วยกัน 2 คนก็คือเอชลีจากสกอตแลนด์และราฟาเอล
มะยมพุงใหญ่อะครับดูครับ
คาเบล่าเบโลจากสเปน
ตีดิว
สกอร์เท่ากัน 9 อันเดอร์พาร์ครับนำอันดับ 3 อย่างเดนนี่วิลเลิร์ดจากอังกฤษอยู่
โชว์ด้านข้างหน่อยมะยมโอเค
1 สโตรกขณะที่นักกอล์ฟไทยที่ผ่านการตัดตัวได้สำเร็จก็คือธงชัยใจดีครับอยู่อันดับ 13 ร่วมสกอร์อยู่ที่
มะยมเก่งไหม มะยมเต้นให้ดูเลยอ่ะ
4 อันเดอร์พาร์
ค่อยๆนะมะยมอุ๊ฟอ๋อ
ส่วนทางด้านธีรเดชอภิบาลครับไม่ผ่านการตัดตัวครับตีเกินไป
โอเค เดี๋ยวรอดู
1 โอเวอร์พาร์ครับ
แป๊บนึง
ไปดูกอล์ฟเอเชียนทัวร์รายการคิงส์คัพที่สนามแบล็กเมลเทนอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
มะยมเต้น ดีกว่าเลยล่ะ เต้นนะครับมะยมครับ ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
จบวันที่ 2 ปรากฏว่าพรหมมีสวัสดิ์ครับก็พลาดโอกาสขึ้นนำเดี่ยวครับเสียโบกี้ในหลุมสุดท้าย
หัวใจ
ได้เพิ่ม 1 อันเดอร์รวม
คราวนี้มะยม
2 วันพรหมมีสวัสดิ์เก็บไป
จะมาเต้นชายตูดก่อนมะยม
8 อันเดอร์พาร์ยังเป็นผู้นำร่วมกับริชาร์ดคาลเบิร์กจากสวีเดนครับ
ชายตูดชายตูดชายตูด ชายตูดชายตูดชายตูด
โดยทั้งสองคนก็นำอันดับ
ชาย